กลับเรียนท่านประธานที่เคารพผมตวง อันทชัย สมาชิกวุฒิสภาในฐานะผู้แทนของคณะกรรมาธิการการศึกษา ผมเรียนท่านประธานว่าคณะกรรมาธิการการศึกษาขอบพระคุณท่านประธานสิงห์ศึกและคณะที่ได้ช่วยทำรายงานอย่างดียิ่ง ซึ่งทำมาทุกทีก็เสนอเหมือนเดิมครับ ให้กำลังใจว่าจะต้องทำเลยเวลาอีกไม่นานเนี่ย ข้อเสนอผมไม่มีอะไรซับซ้อนท่านประธานเหมือนเดิม เหมือนตั้งแต่วันที่หนึ่งที่เราเจอกันกับผู้ที่คนที่เกี่ยวข้อง เหมือนกับเมื่อวานที่เราพูดกันเรื่องนี้ ความมีสั้นๆดังนี้ครับ เราติดตามการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษามาเนี่ย3 ปี เราพบเหมือนกันเลยใน3 ปี3 ปีเหมือนกันเลยก็คือว่า เราเห็นว่าจะต้องมีการทบทวนแผนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาเสียที เราเห็นว่าจะต้องมีการทบทวน ยุทธศาสตร์ เสียที เพราะที่ผ่านมานั้น มันไม่ได้ส่งผลให้เกิดมรรคผล ต่อการจัดการศึกษาของประเทศเลยแม้แต่นิดเดียวอย่าเสียกำลังใจ คือพูดให้รู้จะได้เข้าใจว่ามันไม่ได้เลย มันมีเหตุผลของมันที่อยู่ข้างใน เพราะ เราไปดูสิ่งที่มันสะท้อนออกจากการจัดงบประมาณทุกปี ถ้าแผน ถ้ายุทธศาสตร์ คือตัวกำหนดงบประมาณงบประมาณคือกลไกในการขับเคลื่อนและปฏิรูปประเทศแล้วเนี่ย ประเด็นที่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา258จนั้นไม่มีเลยครับ มันไม่ได้มี ในการที่จะไปเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปประเทศ แต่ประเด็นที่มันอยู่ในแผนและยุทธศาสตร์ที่ผ่านมานั้นในการของงบประมาณนั้น กลับกลายเป็นเรื่องของงานประจำท่านประธานครับ โครงการปกติ ของข้าราชการประจำเมื่อวานนี้ผมเรียนได้เลยว่าผมเห็นด้วยกับหลายคน ว่าตอนเริ่มต้นนี่เราติดตาม การปฏิรูปประเทศ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา270ดูเหมือนมีพลังมีกำลังใจ แต่ไปไปมามาวันนี้เมื่อวานเนี่ย เห็นกันเหมือนกันทั้งสภาเลยว่า เรากลายเป็นว่าเราติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการประจำไปเสียหมดเลย มันแปลว่าอะไร มันแปลว่า มันจะต้องทบทวนเราขอเวลาสักปี65เนี่ยมันเห็นมรรคผลบ้าง ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ทบทวนเรื่องอะไร ทบทวนเรื่องแรกผมเสนอท่านประธานไปแล้วก็คือให้ลดงานประจำลง เอาประเด็นตามรัฐธรรมนูญมาตรา258จยกขึ้นมาเดี๋ยวผมจะคลี่ให้ดู และประการที่3ก็คือ ให้แผนและยุทธศาสตร์นั้นมันยืดหยุ่น มันสอดคล้องกับวิกฤตของโลกและประเทศที่กำลังเผชิญอยู่ ท่านย้อนกลับไปดูยุทธศาสตร์และแผนของท่านเนี่ย แล้วออกมาเป็นตัวงบประมาณเป็นประหนึ่งว่าประเทศไทยอยู่ภาวะปกติหมดเลย ท่านยังพูดถึงโอเน็ต ท่านยังพูดถึงประเทศต้องก้าวไปสู่พิซซ่า ท่านไม่ได้พูดถึงวิกฤตที่ประเทศกำลังเผชิญ ที่ไม่รู้ว่าจะจบวันไหนคือวิกฤตหลังโควิด ท่านประธานจำได้ไหมครับ เราพูดแผนและยุทธศาสตร์นี้ตอนนั้นยังไม่มีโควิด ไม่มีใครคิดเลยว่ามันจะเกิดโควิดขึ้นมาวิกฤตของทั่วโลกเมื่อวานมีท่านสมาชิกใช้คำว่าสงครามโลกครั้งที่3ทุกประเทศปิดหมดเลย มันเป็นวิกฤตที่เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ ในด้านการศึกษานั้น ต้องให้เครดิตกับสำนักงาน กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเขาได้ทำตัวเลขวิจัยเอาไว้น่าสนใจ ท่านอย่าลืมนะว่าวิกฤตมัน1 ปีนี่เป็นวิกฤตมหัศจรรย์ แล้ว ประชาชนอยู่บน ความทุกข์ยากลำบากในการจัดการเรียนการสอนทั้งหมดเลย ผมถามท่านหน่อย ว่านาทีนี้ ประเทศเราเผชิญวิกฤตโควิดมีผู้เรียนที่หลุดไปจากระบบการศึกษา 400,000 คน 14% ยุทธศาสตร์ชาติวันนี้จะทำอย่างไร แผนปฏิรูปประเทศจะทำอย่างไร จะช่วยเขาอย่างไร ผู้เรียน 270,000 คนที่เรียนออนไลน์ขาดอุปกรณ์ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต มันสร้างความเหลื่อมล้ำท่านประธานนึกภาพออกไหมมันเท่ากับยกไอ้ gap ที่มันแคบๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เราไปพูดเรื่องโอเน็ต เราไปพูดเรื่องพิซซ่าเราไปพูดเรื่องอื่น เราลืมว่านี่คือการลดความเหลื่อมล้ำไม่ได้เลย ท่านทราบไหมออนไลน์เนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะนี่สำนักงานกองทุนอยู่ที่นี่ฝากด้วย มันไม่ได้มีเฉพาะค่าอย่างอื่นมันมีค่าไฟฟ้า มันมีค่าโทรศัพท์ มันมีค่าอาหารเด็กเรียนมันมีค่าขนมของคนเรียน มันมีค่าเสียเวลาพ่อแม่ที่มานั่งเฝ้าลูกเรียนออนไลน์ ระบบออนไลน์นี่ ไม่สามารถตอบโจทย์การพัฒนาการศึกษาได้ท่านประธาน ระบบออนไลน์ ไม่สามารถพัฒนากาย อารมณ์ สังคมและสติปัญญาของผู้เรียนได้ ระบบออนไลน์ไม่สามารถสร้างให้เกิดนวัตกรรมได้เพราะมันไม่ลงมือปฏิบัติ โดยเฉพาะวิกฤตในบิ๊กล็อกของท่านเรื่องของการพัฒนาเด็กเล็กก่อนไปเรียน ท่านทราบไหม เด็กเล็กก่อนไปเรียนเนี่ยยุคนี้จะเป็นยุคที่น่าสงสารมากที่ไม่มีการพัฒนากาย อารมณ์สังคมและสติปัญญาเขาไม่ได้มีโอกาสได้เล่น เขาไม่ได้มีโอกาสได้รู้ว่าเขามีเพื่อน เขาไม่มี รู้จักเฉพาะคุณย่าคุณตาคุณยายพ่อแม่ แต่ในชีวิตจริงของเขาเขาต้องเรียนรู้กับเพื่อน เล่น การเล่นรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยได้ออกกำลังกายได้ควบคุมอารมณ์ได้รู้จักเพื่อนฝูง นี่หลักของการจัดการศึกษาเป็นแบบนั้นแต่ระบบออนไลน์ทำไม่ได้ ท่านจะทำอย่างไรกับวิกฤตที่จะเกิดขึ้น ผมว่าลดงานประจำลงมาทำเรื่องพวกนี้มากขึ้นนั่นเรื่องที่สอง เรื่องที่สาม ระบบการจัดการศึกษาวันนี้มันไม่มีทางเลือกทางอื่น ท่านประธานครับ พอเราเผชิญวิกฤตเราจะค้นพบอันหนึ่ง อำนาจในการสั่งการจากส่วนกลางเนี่ยไม่สามารถจะแก้วิกฤตที่สลับซับซ้อนเหมือนโควิดได้ แต่การบริหารจัดการในพื้นที่ต่างหากคือหัวใจสำคัญในการต่อสู้กับโควิด วันนี้เราจะคอยให้กระทรวงศึกษาธิการสั่งต้องเรียนแบบนั้นต้องเรียนแบบนี้ เรียนอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ครับ ต้องให้พื้นที่เป็นคน ค้นหาว่าเขาจะทำอย่างไรเช่น วันนี้ หลายจังหวัดเสี่ยงทำเลยก็คือ ถ้าปล่อยให้เรียนแบบนี้ต่อไปเนี่ย ผลมันจะเกิดขึ้นกับผู้เรียนอีก10ปี20ปีข้างหน้าน่าสงสารมากก็คือเขาให้เรียนแบบผสมครับ เรียนแบบผสมก็คือ ให้เรียน ที่เขาพูดกันเนี่ยผมไม่อยากจะใช้คำนี้ก็คือเรียนในห้องเรียนแต่เขาพูดว่า onsite ไม่เป็นไรพูดไป แล้วก็เรียนคนที่ไป onsite ไม่ได้ก็ให้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านคนพร้อมไม่มั่นใจกับกระบวนการ แต่คนเรียน onsite จะต้องฉีดวัคซีน ทั้งผู้บริหารทั้งผู้ครูและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครบหมด ตรวจไข้วัดระยะมี ATK เรียบร้อยหมด ยุทธศาสตร์แบบนี้คือยุทธศาสตร์กอบกู้ฟื้นฟูประเทศต้องรีบทำ วันนี้ท่านประธานผมไปภาคเหนือภาคใต้มาเนี่ย ผมพบสิ่งที่ผมสะเทือนใจมากผมกรรมาธิการการศึกษาผมพูดในที่ประชุมหลายครั้งแล้ว งบประมาณซื้อหน้ากากอนามัยเพื่อปกป้องคุ้มครองเด็ก ตัวเลขของ สำนักงานกองทุนเพื่อความเสมอภาคเนี่ยยืนยันให้ผมหน่อยเด็กติดโควิดตั้งแสนกว่าคน ไม่มีงบประมาณในการซื้อหน้ากากอนามัยให้กับเด็กบางคนมันขาดต้องเอายางไปรัดท่านประธาน พวกผมไม่ไปแจกให้เนี่ย งบประมาณในการซื้อเจลมาล้างมือไม่มี แต่ไปบอกไปเอาจากงบประมาณอันอื่นงบประมาณในการส่งเสริมการเรียนรู้ไปเบียดมา มันเป็นวิกฤตมันจะต้องจัดสรรงบประมาณก้อนนี้มากอบกู้ฟื้นฟู งบประมาณมาสร้าง ศูนย์กลางการเรียนรู้ของแต่ละ โรงเรียนแต่ละเขตพื้นที่ มี DLTV ที่ต่อยอดมาจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่ 9 เป็นสถานีของท้องถิ่นทำได้ จะเอาวิชาอะไรเขาทำได้เขต ขอแต่จะต้องกับกำหนดเป็นยุทธศาสตร์เพื่อกำหนดเป็นงบประมาณให้เขาได้ทำตอนนี้ถ้าใครทำท่านประธานหาผ้าป่าเอง ถ้าใครทำเสี่ยงเอง ยุทธศาสตร์แบบนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่จะต้องปรับแผนและขั้นตอนของท่านปรับยุทธศาสตร์ของท่าน ส่วนในอนาคตที่ท่านเขียนไว้ในนี้ แล้วรายงานต่อสภาเนี่ยอันประกอบไปด้วยกิจกรรมว่าด้วยการปฏิรูประบบการเรียนรู้ของคนโดยรวม ท่านบอกว่าให้ยึดตามหลักพหุปัญญา ถ้าสอนออนไลน์อย่างนี้พหุปัญญาไม่ได้ท่านประธานครับหลักพหุปัญญาคือ ผู้เรียนจะ ไม่เก่งเหมือนกัน คนเก่งวิทย์คณิตฟิสิกส์เคมีชีวะช่างยนต์ช่างกลช่างไฟฟ้าเก่งฟุตบอลวอลเลย์บอลตะกร้อ ห้ามมาเทียบกัน แต่ระบบการเรียนออนไลน์ไม่สามารถทำได้เพราะมันเป็นกระบวนการเรียนแบบ active learning ตอนนี้ไม่มีความคืบหน้าทั้งหลักสูตร การวัดผลประเมินผล เรื่องเด็กเล็กและปฐมวัยเนี่ย วันนี้แม้มีกฎหมายแต่เราไม่สามารถจัดการปฐมวัยให้เป็นเนื้อเดียวกันได้การจัดการศึกษาปฐมวัยยังอยู่คนละที่ท่านประธานครับ อยู่กระทรวงมหาดไทย อยู่สำนักพระพุทธศาสนา อยู่กระทรวงพม.อยู่กระทรวงสาธารณสุขอยู่ตชด.แล้ววิธีการจัดการเรียนการสอน ตามเวรตามกรรมท่านประธาน ยุทธศาสตร์แบบนี้จะต้องมีผมประเด็นสุดท้าย ผมเกินไปนิดเดียว เรื่อง อำนาจบริหารจัดการ ที่ผมเปิดประเด็นไว้ตอนต้นว่าถ้าเราไม่ให้อำนาจเขาจัดการในท้องถิ่น ที่ให้เขามีเอกภาพทางนโยบาย หลากหลายในทางปฏิบัติ เอกภาพทางนโยบายอันแรกทุกโรงเรียนที่เปิดจะต้องยึดเรื่องการควบคุมโรคระบาดรักษาระยะห่างล้างมือวัดไข้ใส่หน้ากากอนามัยต้องทำทุกโรงเรียน เอกภาพทางนโยบายที่สองทุกโรงเรียนต้องให้ผู้เรียนเรียนเพื่อยึดพหุปัญญาคือพัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตทักษะวิชาการ และหลากหลายปฏิบัติไม่ต้องทำเหมือนกัน ภาคใต้แบบหนึ่งภาคเหนือแบบหนึ่งอีสานบ้านผมแบบหนึ่งแต่เดินไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ต้องกระจายอำนาจ4งาน คือวิชาการ บริหารงานบุคคล บริหารงานทั่วไปและงบประมาณให้เขา กระทรวงให้เล็กลงจะปฏิรูปนี่ วันนี้กระทรวงใหญ่เกินไปผมฝากประเด็นสุดท้ายขอบคุณที่เร่งรัดพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ แต่ผมชวนนักการศึกษาทั่วประเทศมาช่วยผมศึกษาแล้ว ผมชักไม่แน่ใจท่านประธานว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้มันจะปฏิรูปการศึกษาเราได้หรือเปล่า เพราะเข้าไปดูข้างในเนี่ยเพราะผมดูละเอียดนะ แก่นของปัญหายังดำรงอยู่ แก่นที่จะเป็นการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ของคนในชาติไม่มี ยังยึดมั่นถือมั่นในตำแหน่งเงินเดือนเงินตัวเองอยู่ ประหนึ่งว่าเหล้าเก่าที่กำลังจะอยู่ในขวดใหม่ จึงกราบเรียนต่อท่านประธานและให้กำลังใจท่านประธานสิงห์ศึกและคณะ ทำต่อไปครับปีหน้าก็มาพูดกันใหม่อีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับ